สามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉาก ถ้าไซน์ A เท่ากับ 0.8 แล้ว ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อนี้มีวิธีคิดดังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อ แต่ก่อนอื่นที่จะทำเนี่ย เราควรจะวาดรูปประกอบเพื่อที่จะทำให้ทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น โจทย์บอกว่าสามเหลี่ยมนี้มีมุม B เป็นมุมฉาก และโจทย์ให้มาว่าไซน์ A เท่ากับ 0.8 0.8 ทำให้เป็นเศษส่วนก็คือเศษ8ส่วน10 หรือเศษ4ส่วน5 ดังนั้นไซน์คือข้ามฉาก ดังนั้นด้าน BC ก็จะยาว 4 ด้าน AC ยาว 5 จากทฤษฎีบทของพีทาโกรัส อัตราส่วนของด้านประกอบมุมฉาก ก็จะเท่ากับ 3 4 5 ดังนั้น AB จะยาว 3 แต่เรามาดูทีละข้อ ข้อ1เนี่ยโจทย์บอกว่า cos A น้อยกว่าเศษ1ส่วน2 cos A ก็คือด้าน AB ส่วนด้าน AC ก็คือ3ส่วน5 ซึ่ง3ส่วน5เนี่ยมากกว่าเศษ1ส่วน2 เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูข้อ 2 cos C จากรูปเนี่ย cos C เท่ากับเศษ 4ส่วน5 ซึ่งทำให้เป็นทศนิยมก็จะเท่ากับ 0.8 ซึ่ง 0.8 เนี่ยก็จะมากกว่า 0.6 ดังนั้นข้อ2เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนข้อ 3 กับข้อ 4 นั้น ข้อ 3 เนี่ยจะบอกว่า tan C มากกว่า 1 tan C ก็คือข้ามชิด ด้านตรงข้ามคือ AB ชิดคือ BC เท่ากับเศษ3ส่วน4 ซึ่งก็จะมีค่าน้อยกว่า 1 และข้อ 4 sec A sec ก็คือ1เศษ1ส่วน cos cos A เท่ากับเศษ3ส่วน5 sec A จะเท่ากับเศษ5ส่วน3 เช่นเดียวกันกับ sec C ก็จะเท่ากับ5ส่วน4 ซึ่ง sec A จะมีค่ามากกว่า sec C